วันนี้มารีวิวห้องสูทนะคะ ขนาด ยี่สิบแปดจุดห้า ตารางเมตรค่ะ อยู่อาคาร A ชั้น ห้า เป็นฝั่งด้านวิวโล่งนะคะ เป็นส่วนตัวมากๆค่ะ ภายในห้องจะมีเครื่องปรับอากาศหนึ่งเครื่องในห้องนอนนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ตู้เย็นและทีวีขนาด สามสิบสอง นิ้วค่ะ นี่นะคะ เตียงและที่นอนเป็นขนาด ห้า ฟุต อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า walk-in closet ค่ะ เป็นทึบนะคะ อันนี้ ปลอดภัยค่ะ ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ ช่วงนี้อากาศเย็นๆอยู่ สามารถนัดชมห้องได้นะคะ ที่คุณแอนค่ะ ศูนย์ เก้า แปด แปด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า เก้า นะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งวิวโล่งค่ะ เป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ รวมค่าส่วนกลางและฟรีค่าจอดรถนะคะ ได้สติกเกอร์จอดรถฟรีหนึ่งคันค่ะ คอนโดเราตั้งอยู่หลังโรงเหล้าแสงจันทร์ซอยบางขุนเทียน สิบหก นะคะ ใกล้กับเซ็นทรัลค่ะ ตึก A นี่ลงไปก็จะเจอกับเซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะคะ สะดวกสบายสุดๆค่ะ สนใจติดต่อคุณแอนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ